ชั้นม.2/4 ทุกคนนะคะสำหรับชั่วโมงนี้ ครู ไปรับรางวัลนะคะ ก็เลยอยากจะฝากคลิปไว้ให้นักเรียนดู แล้วก็ทำตามนะคะ ซึ่งในชั่วโมงนี้เราจะเรียนเรื่องการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python ให้นักเรียนดูตรง หัวข้อ ให้นักเรียนศึกษาการเขียนโปรแกรม Python ในเว็บห้องเรียนครูอ้อตามลิงก์ที่ครูเปิดไว้ตรงนี้นะนักเรียนคลิกเข้าไปปุ๊บ ให้เรียนทำความเข้าใจกับภาษา Python นะคะ ภาษา Python เป็นภาษาพื้นฐานสำหรับการเขียนโปรแกรมในหลาย ๆ โปรแกรมในอนาคตถ้านักเรียนจะไปเรียนต่อ ซึ่งภาษา Python จะต้องอาศัยความพยายามนะคะ แล้วก็ความแม่นยำในการพิมพ์ ถ้านักเรียนพิมพ์ผิดสักหนึ่งตัว การแสดงผลจะไม่เกิดขึ้น ซึ่งในชั่วโมงนี้นะคะ ให้นักเรียนดูตัวอย่างตรงนี้ print เป็นคำสั่งการแสดงผลนะคะ เราจะมาทดสอบด้วยการเขียน print วงเล็บเปิด ฟันหนูแล้วก็ hello Python ฟันหนูแล้วก็วงเล็บปิดนะคะ แค่บรรทัดนี้บรรทัดเดียวให้นักเรียนจำไว้ให้ดีนะคะ แล้วเราจะไปเปิดเขียน โดยการกลับมาที่ห้องเรียน เสร็จแล้วนักเรียนดูตรงนี้นะคะ ลิงก์การเขียนโปรแกรม Python ครูใส่ไว้ให้ 4 ลิงก์ ให้เรียนกดลิงก์ที่ 1 นะคะ เป็น programize.com/python คลิกเข้าไปเลย นี่คือหน้าตาของโปรแกรม Python ออนไลน์ที่เราจะสามารถเขียนนะคะ ฝั่งซ้ายนี่คือที่เขียนโปรแกรม ฝั่งขวานี่คือที่แสดงผลโปรแกรม ถ้าเรากด run คำสั่งที่เราเขียนจะมาโชว์ด้านขวามือนะคะ ซึ่งคำสั่งที่เราเขียนในข้อที่ 3 ก็คือสั่งให้มันบอกว่า try programize ข้อความที่อยู่ในวงเล็บตรงนี้ค่ะ ในฟันหนูจะมาโชว์ด้านขวานะคะ เดี๋ยวเราจะลองเขียนตามที่ครูบอกเมื่อกี้ ให้นักเรียนกดเคลียร์ ข้อมูลตรงนี้จะหายไปแล้ว ส่วนฝั่งซ้ายให้นักเรียนคลุมดำทั้ง 3 บรรทัดแล้วกด delete เริ่มเขียนนะคะ กลับไปดูอีกทีหนึ่งก็ได้ print hello python นะคะ เริ่ม ภาษาอังกฤษ print print วงเล็บเปิด ฟันหนู hello python Hello Python นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็กด run ถ้าผลออกมาแบบนี้แสดงว่าเราทำเขียนคำสั่งถูกต้องแล้วนะคะให้เรียนสังเกตดูให้ดีคำสั่งก็คือ print ส่วนตัวที่แสดงก็คือตัวที่อยู่ในฟันหนู เสร็จแล้วใครทำบรรทัดที่หนึ่งนะคะ ให้กดเสร็จแล้วกดบรรทัดที่สอง enter ขึ้นมา แล้วเราจะใช้คำสั่งเดิม แต่เปลี่ยนจาก hello Python เป็นสวัสดี แล้วก็ตามด้วยชื่อของเราเอง เริ่มพิมพ์ print ไม่ต้องใส่ตัวใหญ่ครูลืมมา print print แล้วก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทย สวัสดี เว้นวรรคภาวินีเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนลองกด run นี่คือสวัสดีภาวินีได้สองบรรทัดแล้ว ใครทำอย่างนี้ได้แสดงว่าถูกต้องนะคะ เดี๋ยวครูจะสอนวิธีการส่งงาน ซึ่งเดี๋ยวครูจะมีงานชิ้นที่สองที่สั่งให้นักเรียนทำและนักเรียนต้องเอาไปส่ง วิธีการส่งงานนะคะ ให้นักเรียนกดแชร์ตรงนี้นะคะ แล้วกด Copy Link จากนั้นมาที่ห้องเรียนนะคะ ส่งงานอยู่ตรงนี้นะคะ ส่งลิงก์งานการรับข้อมูล ให้นักเรียนคลิกเพิ่มข้อความความเห็นแล้วก็ Ctrl V จากนั้นก็กดโพสต์เสร็จเรียบร้อยละ ถ้าใครส่งแบบนี้ ทีนี้มาดูนะคะคำสั่งที่ครูจะให้นักเรียนทำก็คือ การรับข้อมูล 3 บรรทัดนี้นะคะ name เท่ากับ input กรอกชื่อ age เท่ากับ int input กรอกชื่อ บรรทัดที่ 3 print สวัสดี name คุณอายุเท่าไหร่เนี่ยนะคะ ห้ามทำผิดตัวเลข 1 เลข 2 เลข 3 จุดเนี่ยไม่ต้องพิมพ์ เริ่มพิมพ์ที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เอาตรงนี้ไปพิมพ์ พิมพ์ที่ไหนพิมพ์ที่เดิมนะคะ โดยนักเรียนเคลียร์แล้วก็ลบ 2 อันนี้ออกแล้วก็เริ่มทำเลยนะคะทำเสร็จแล้วอย่าลืมกดแชร์แล้วเอา Copy Link ไปส่งนะคะ หวังว่านักเรียนทุกคนคงจะทำได้สำหรับชั่วโมงนี้ขอให้มีงานส่งครูทุกคน สวัสดีค่ะ